พวกเขาไม่ต้องการให้คุณรู้เรื่องนี้ เพราะถ้าคุณรู้ไม่มีอะไรหรือใครสามารถครอบคุมคุณได้อีกต่อไป ความลับที่ชนชั้นนำซ่อนไว้ไม่ได้อยู่ในตู้เซฟ หรือในหนังสือหายาก แต่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของคุณ และความจริงนั้นไร้สาระมากพอที่จะทำให้สมองของใครก็ตาม ที่ได้ยินเป็นครั้งแรกช็อตไปได้ ทุกสิ่งที่คุณเคยประสบมาจนถึงวันนี้ ถูกสร้างขึ้น ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม โดยความคิดของคุณเอง ฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่นั่นคือข้อสรุปที่ฉันได้มา หลังจากศึกษาจิตใจของผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลกมานานกว่า 20 ปี ไม่ว่าจะเป็นนักอุตสาหกรรม ประธานาธิบดี นักประดิษฐ์ หรือแม้แต่นักสร้างวิสัยทัศน์ที่เปลี่ยนเส้นทางของมนุษยชาติ แอนดรูว์ คาร์เนกี เปิดเผยบางสิ่งให้ฉันฟัง ซึ่งฉันไม่เคยลืมเลยนับตั้งแต่นั้นมา ผู้ที่ควบคุมจิตใจของตนได้ ถือครองชะตากรรมของโลกไว้ในมือ ตอนนั้นฉันหัวเราะ วันนี้ฉันรู้ว่ามันเป็นความจริงที่บริสุทธิ์ สิ่งที่คนไม่กี่คนเข้าใจ คือความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในจิตใจ ฉันค้นพบสิ่งนี้โดยสังเกตจากรูปแบบที่มีอยู่ในทุกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้น ได้เรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดของตนเองก่อน ที่จะควบคุมสิ่งอื่นใด คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปกับการพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก พยายามควบคุมสิ่งที่อยู่ภายนอก และลืมไปว่าการควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบเพียงอย่างเดียวที่มนุษย์สามารถใช้ได้ คือการควบคุมความคิดของตนเอง ทุกสิ่งที่มีอยู่เริ่มต้นจากความคิด และความคิดนั้นได้รับการหล่อเลี้ยงจากใครบางคนที่ได้เรียนรู้ที่จะควบคุมจิตใจของตนเองกำหนดทิศทางของสมาธิ และยืนหยัดแม้ว่าทั้งโลกจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อฉันสัมภาษณ์แอนดรูว์ คาร์เนกีเขาบอกฉันบางสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในตัวฉันตลอดไป จิตใจของมนุษย์ก็เหมือนเตาเผา สิ่งที่คุณใส่เข้าไป มันจะเพิ่มจำนวนขึ้น ตอนนั้นฉันยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ฉันตระหนักว่าเขากำลังอธิบายถึงกฎแห่งการสร้างสรรค์ ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ อารมณ์คือปุ๋ย ความศรัทธาคือน้ำที่ทำให้งอก และการกระทำคือแสงอาทิตย์ แต่นี่คือสิ่งที่ชนชั้นนำรู้ แต่คนทั่วไปไม่รู้ ผู้ที่ควบคุมจิตใจได้ ควบคุมชะตากรรมได้ นั่นคือเหตุผลที่โลกเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน เสียงดัง และข่าวที่กระตุ้นความกลัว ความกลัวคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่เคยคิดค้นเพื่อทำให้ความคิดสร้างสรรค์เป็นอัมพาต เพราะเมื่อจิตใจถูกครอบงำด้วยความกลัว มันจะหยุดสร้างสรรค์ และเริ่มตอบสนอง และเมื่อคุณตอบสนอง คุณจะคาดเดาได้ และสิ่งที่คาดเดาได้สามารถถูกควบคุมได้ ลองคิดดูว่าคุณตัดสินใจไปกี่ครั้ง โดยถูกผลักดันด้วยความกลัวที่จะสูญเสีย คุณเป็นอัมพาตต่อหน้าโอกาสกี่ครั้ง เพียงเพราะคุณสงสัยในตัวเอง คุณชอบที่จะอยู่ในที่ที่เป็นอยู่ แม้ไม่มีความสุข กี่ครั้ง เพียงเพราะคุณเชื่อว่ามันปลอดภัยกว่า สิ่งเหล่านี้คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ซึ่งกักขังจิตใจของผู้คนนับล้านทุกวัน ตัวฉันเองก็ต้องต่อสู้กับมัน มีช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันมีเพียงความคิดและสมุดบันทึก ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสงสัย โดยถามตัวเองว่าจะมีใครเชื่อในทฤษฎีของฉันเกี่ยวกับพลังของความคิดหรือไม่ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันเข้าใจว่าไม่ใช่โลกที่ต้องเชื่อคุณก่อน คุณคือคนที่ต้องเชื่อในตัวเอง เมื่อความเชื่อภายในแข็งแกร่ง จักรวาลจะสอดคล้องกัน มันเหมือนกับว่าประตูที่ดูเหมือนล็อกไว้จะเปิดออกทีละบาน เพราะจิตใจของคุณเริ่มส่งความถี่ใหม่ นั่นคือความถี่ของความแน่นอน และฉันอยากให้คุณไตร่ตรองบางสิ่งตอนนี้ ใครคือผู้ที่ควบคุมความคิดของคุณอย่างแท้จริง คุณหรือเสียงภายนอกที่บอกคุณว่าอะไรเป็นไปได้และอะไรเป็นไปไม่ได้ การควบคุมจิตใจเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆนี้ คุณต้องสังเกตสิ่งที่คุณปล่อยให้เติบโตภายในจิตใจของคุณ ความคิดแห่งความสงสัยหรือความศรัทธา ภาพแห่งความขาดแคลนหรือความอุดมสมบูรณ์ ทุกการเก็บเกี่ยวเริ่มต้นจากคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ ฉันเห็นชายที่ฉลาดทำลายล้างอาณาจักร เพราะสูญเสียการควบคุมจิตใจ ฉันเห็นผู้ประกอบการที่ร่ำรวยล้มละลาย ท่ามกลางความตื่นตระหนก ในขณะที่ชายที่เรียบง่ายเจริญรุ่งเรือง เพราะพวกเขารักษาความสงบเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลง ความแตกต่างไม่เคยอยู่ที่เงิน มันคือการควบคุมภายใน การควบคุมตนเองคือรากฐานที่มองไม่เห็นของทุกความสำเร็จที่มองเห็น ได้ และไม่มีอะไรเป็นอิสระมากไปกว่าการตระหนักว่า ไม่มีใครสามารถขโมยสิ่งนี้ไปจากคุณได้ พวกเขาสามารถเอาทรัพย์สิน สถานะ ตำแหน่งออกไปได้ แต่พวกเขาไม่สามารถแตะต้องความสามารถของคุณในการเลือกสิ่งที่จะคิดได้ ครั้งหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากทางการเงิน ฉันตัดสินใจทำการทดลองกับตัวเอง เป็นเวลา 30 วัน ฉันให้คำมั่นสัญญาว่าจะเฝ้าดูทุกความคิด ทุกครั้งที่ความคิดเชิงลบเกิดขึ้น ความกลัว ความสงสัย ความสงสารตัวเอง ฉันจะแทนที่มันด้วยคำยืนยันถึงอำนาจทันที ฉันบอกตัวเองว่า จิตใจของฉันคืออาณาจักรของฉัน ไม่มีอะไรสามารถเขย่าฉันได้ ในวันแรก ๆ มันดูเหมือนไร้ประโยชน์ แต่เมื่อฉันทำต่อไป ฉันเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเล็กน้อย การตัดสินใจของฉันแข็งแกร่งขึ้น เสียงของฉันมั่นใจมากขึ้น และโอกาสเริ่มปรากฏขึ้นจากที่ที่ฉันคาดหวังน้อยที่สุด ตอนนั้นฉันเข้าใจว่าจักรวาลตอบสนองต่อความคิดที่โดดเด่น ไม่ใช่คำพูดผิวเผิน วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยืนยันสิ่งที่ฉันค้นพบเมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว ความคิดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ สร้างการเชื่อมต่อของเส้นประสาท และยิ่งคุณทำซ้ำความเชื่อมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นภายในตัวคุณมากขึ้นเท่านั้น ประสาทวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า ความยืดหยุ่นของสมอง ฉันเรียกมันว่าการชักนำตนเอง มันเป็นหลักการเดียวกัน เพียงแต่ใช้ภาษาที่แตกต่างกัน คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุด และมันไม่ใช่การเปรียบเทียบ แต่มันเป็นกฎ ดูสิ ผู้ที่ควบคุมจิตใจได้ ควบคุมเวลาได้ เพราะจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนจะไม่หลงทางไปกับสิ่งรบกวน ไม่ยอมจำนนต่อความสิ้นหวัง ไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุ มันสร้างสรรค์ ปรับปรุง และติดตาม และผู้ที่ไม่ควบคุมจิตใจของตนเอง จะมีชีวิตอยู่เหมือนใบไม้ในสายลม ถูกพัดพาด้วยความคิดเห็น ข่าวสาร และความกลัวที่ไม่ใช่ของตนเอง ความลับที่ชนชั้นนำรู้คือ เรื่องง่ายๆทำให้ผู้คนเสียสมาธิ และพวกเขาจะไม่ค้นพบว่า พลังที่พวกเขากำลังมองหาอยู่ในความคิดของตนเอง คำถามคือ คุณจะปล่อยให้ความกลัวกำหนดชีวิตของคุณต่อไปหรือไม่ หรือคุณจะเข้าควบคุมดินแดนเดียวที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง นั่นคือจิตใจของคุณ เพราะมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน ผู้ที่ควบคุมสิ่งที่ตนคิด ควบคุมสิ่งที่ตนรู้สึก และผู้ที่ควบคุมสิ่งที่ตนรู้สึก สร้างสิ่งที่ตนมีชีวิตอยู่ นั่นคือเหตุผลที่ฉันพูดว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพิชิตโลก แต่อยู่ที่การพิชิตตนเอง และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น โลกทั้งใบจะเริ่มก้มกราบต่อผู้ที่ค้นพบความลับนี้ ความเงียบคือหนึ่งในพลังที่ทรงพลังที่สุดที่ฉันเคยรู้จัก และที่น่าแปลกคือ มันยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่เข้าใจผิดมากที่สุด คนเชื่อว่าผู้ที่เงียบงันคือคนอ่อนแอ ความเงียบเป็นสัญญาณของการยอมจำนน ความอ่อนแอ การขาดความกล้าหาญ แต่มันตรงกันข้าม ความเงียบคือการครอบงำ มันคือกลยุทธ์ มันคืออำนาจ ในนั้นจิตใจที่ฉลาดที่สุดวางแผนความคิดที่โลกทั้งใบจะปรบมือให้ในภายหลัง เมื่อฉันสังเกตผู้ชายอย่างแอนดรูว์ คาร์เนกี เฮนรี่ ฟอร์ด ทอมัส เอดิสัน และคนอื่นๆ อีกมากมายที่ฉันสัมภาษณ์ ฉันสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน ไม่มีใครพูดเกินความจำเป็น พวกเขาไม่เปลืองคำพูด พวกเขารู้ว่าทุกคำคือเมล็ดพันธุ์ และทุกเมล็ดพันธุ์มีพลังสร้างสรรค์ ชนชั้นนำผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงแห่งความสำเร็จ เข้าใจตั้งแต่เนิ่นๆว่าการพูดมากเกินไป คือการระบายพลังงาน เพราะทุกสิ่งที่พูดก่อนเวลาอันควรจะสูญเสียพลังไป ในขณะที่คนส่วนใหญ่พูดเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นักปราชญ์จะเงียบเพื่อรักษาสิ่งที่วางแผนไว้ ฉันเห็นด้วยตาของตัวเองว่าชายที่ฉลาดทำลายโอกาสเพียงเพราะพวกเขาไม่รู้จะเงียบได้อย่างไร พวกเขาเปิดเผยแผนก่อนเวลาอันควร แสวงหาการยอมรับก่อนที่จะรวมผลลัพธ์ และตอบสนองต่อการยั่วยุที่ไม่สมควรได้รับการตอบสนอง และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงสูญเสียสมาธิ ความเงียบคือกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างคุณกับความสับสนของโลก มันปกป้องความสงบภายใน ปกป้องจุดประสงค์ และปกป้องสิ่งที่กำลังเกิดภายในตัวคุณ แต่ดูสิ ความเงียบที่ฉันพูดถึงไม่ใช่ความเฉยเมย ไม่ใช่ความเงียบของผู้ที่กลัว มันคือความเงียบที่มีสติ ความเงียบที่ฟังจิตวิญญาณของตนเอง ความเงียบที่คุณหลับตาและได้ยินสิ่งที่โลกบอกคุณไม่ได้ ในความเงียบแบบนี้เองที่ความคิดที่ทรงพลังของมนุษยชาติถือกำเนิดขึ้น ไม่มีสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่ใดเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงดัง ไม่มีแผนที่ยิ่งใหญ่ใดถูกวางไว้ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกถือกำเนิดขึ้นในการเก็บตัวของจิตใจ ที่ได้เรียนรู้ที่จะฟังก่อนที่จะพูด ฉันจำได้ช่วงหนึ่งที่ฉันถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง หนังสือของฉันถูกเยาะเย้ย ความคิดของฉันถูกตั้งคำถาม โดยคนที่ไม่ได้อ่านแม้แต่บรรทัดเดียวที่ฉันเขียน แรงกระตุ้นแรกของฉันคือการตอบโต้ ตอบสนอง พิสูจน์ว่าพวกเขาผิด แต่มีบางสิ่งภายในตัวฉันพูดว่า รอให้ความเงียบพูดแทนคุณ มันเป็นเดือนแห่งความเงียบ และในช่วงเวลาแห่งความไม่กระตือรือร้นที่เห็นได้ชัดนั้น ความคิดเริ่มไหลเวียนอย่างชัดเจนมากขึ้น ผลลัพธ์คือการถือกำเนิดของผลงานที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิตของฉัน และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ เมื่อความสำเร็จมาถึง การวิพากษ์วิจารณ์ก็หยุดลงด้วยตัวมันเอง ความเงียบได้ตอบสนองด้วยข้อเท็จจริง สิ่งที่คำพูดไม่สามารถอธิบายได้ ผู้คนไม่ตระหนัก แต่มีช่วงเวลาที่ความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุดที่มีอยู่ เมื่อคุณเงียบต่อหน้าการยั่วยุ อีกฝ่ายจะเปิดเผยเกี่ยวกับตนเองมากกว่าเกี่ยวกับคุณ เมื่อคุณไม่ตอบสนอง คุณจะรักษาสิ่งที่คุณเป็น เมื่อคุณไม่อธิบาย คุณจะควบคุม และการควบคุมคือสิ่งที่แยกผู้นำออกจากผู้ตาม ผู้ที่ควบคุมความเงียบได้ ควบคุมตนเองได้ และผู้ที่ควบคุมตนเองได้ ควบคุมโลกได้ คุณเคยเปลืองพลังงานไปกี่ครั้ง ในการพยายามอธิบายวิสัยทัศน์ของคุณ ให้คนที่ไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจมัน คุณเคยโต้เถียงกับคนที่ต้องการพิสูจน์ว่าตนเองถูกเท่านั้น ไม่ใช่เรียนรู้อะไรเลย คุณเคยพูดโดยไม่คิด และเสียใจกับทุกคำพูดในภายหลัง ความเงียบในช่วงเวลาเหล่านั้นจะเป็นการปกป้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ เพราะมันจะรักษาสิ่งที่คุณเป็น ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพยายามถอดรหัสคุณ มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งทางจิตวิญญาณในการกระทำของการเงียบ เมื่อคุณเงียบ เสียงรบกวนภายในก็จะเงียบลงเช่นกัน เสียงแห่งความสงสัย ความกลัว ความไม่มั่นคง เริ่มอ่อนแอลง มันเหมือนกับการที่คุณทำความสะอาดกระจกแห่งจิตใจ ปล่อยให้ความจริงปรากฏขึ้นด้วยความชัดเจน ความเงียบคือห้องปฏิบัติการแห่งศรัทธา ในนั้นคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่มีความสำคัญอย่างแท้จริง ฉันพัฒนานิสัยในการเก็บตัวอย่างเงียบๆ อย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อวัน ไม่มีการจดบันทึก ไม่มีการอ่าน ไม่มีการฟังเพลง มีเพียงฉันและความคิดของฉัน ในตอนแรกมันยาก จิตใจของฉันดูเหมือนจัตุรัสที่เสียงดัง เต็มไปด้วยเสียงที่แข่งขันกันเพื่อเรียกร้องความสนใจของฉัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เสียงดังก็ลดลง และในสถานะแห่งความเงียบสงบนี้เอง ที่ฉันได้รับการดลใจที่มีค่าที่สุดที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของฉัน วันนี้วิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า ความสอดคล้องของเส้นประสาท สถานะที่สมองเข้าสู่ความสามัคคี แล้วเริ่มทำงานด้วยความชัดเจนและมีสมาธิ แต่ฉันรู้เรื่องนี้มานานแล้วก่อนที่ใครจะตั้งชื่อทางเทคนิค เพราะเมื่อจิตใจเงียบลง จิตวิญญาณจะเริ่มพูด และเมื่อจิตวิญญาณพูด เส้นทางจะถูกเปิดเผย ความเงียบคืออาวุธทางจิตวิญญาณ เพราะมันปลดอาวุธอัตตา ในขณะที่อัตตาต้องการพิสูจน์ จิตวิญญาณต้องการเข้าใจ อัตตาต้องการถูกได้ยิน จิตวิญญาณต้องการฟัง และการฟังจิตวิญญาณนั่นเองที่มนุษย์พบทิศทาง ความสงบสุข และจุดประสงค์ ชนชั้นนำรู้เรื่องนี้มาตลอด นั่นคือเหตุผลที่ไม่อยากเข้าใจว่าทำไมโลกสมัยใหม่ถึงมีเสียงดังมาก ยิ่งเสียงดังมากเท่าไหร่ สติก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ยิ่งเสียสมาธิมากเท่าไหร่ พลังส่วนบุคคลก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น เสียงรบกวนอย่างต่อเนื่องเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันไม่ให้ผู้คนตระหนักถึงพลังที่พวกเขามีอยู่ภายใน แต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเก็บตัวบ่มเพาะความเงียบเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ บางสิ่งที่พิเศษจะเริ่มเกิดขึ้น คุณเริ่มรับรู้ถึงเจตนาเบื้องหลังคำพูด คุณรู้สึกถึงสภาพแวดล้อมก่อนที่คุณจะเข้าไป คุณระบุคำโกหกได้โดยไม่ต้องฟังมากนัก คุณเห็นรูปแบบที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ความเงียบไม่ได้ทำให้คุณเฉยเมย มันทำให้คุณรับรู้ได้ และการรับรู้คืออำนาจ ฉันมักจะพูดว่าความเงียบคือโหล่ของนักปราชญ์และคุกของคนโง่ คนโง่พูดโดยไม่คิด ตอบสนองโดยไม่ไตร่ตรอง กรีดร้องเพื่อพยายามพิสูจน์คุณค่าที่พวกเขายังไม่ได้สร้าง ในทางกลับกัน นักปราชญ์พูดน้อย แต่ทุกคำพูดมีน้ำหนัก นักของการตัดสินใจ เพราะผู้ที่ได้เรียนรู้ที่จะเงียบเมื่อโลกต้องการเสียงดัง ได้เรียนรู้ที่จะฟังจิตวิญญาณของตนเอง เมื่อทุกคนหูหนวก ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกอยากตอบสนอง อยากโต้เถียง อยากอธิบาย หายใจเข้า แค่หายใจ และจำไว้ว่า ความเงียบคือดินแดนแห่งอำนาจของคุณ ในนั้นคุณจะแข็งแกร่งขึ้น หายดี และเตรียมพร้อม และเมื่อคุณพูดในที่สุด ทุกคำพูดจะเต็มไปด้วยพลังของผู้ที่ได้เรียนรู้ที่จะครอบงำเสียงที่สำคัญที่สุดทั้งหมด นั่นคือเสียงของความคิดของตนเอง ความเจ็บปวดเป็นครูที่เข้มงวดมาโดยตลอด แต่ไม่มีครูคนใดที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งเท่านี้ ฉันได้เรียนรู้ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความสิ้นหวังเป็นทางเลือก สิ่งที่แยกผู้ที่ชนะออกจากผู้ที่ยอมแพ้ ไม่ใช่การไม่มีความเจ็บปวด แต่เป็นวิธีที่พวกเขาตีความมัน ในขณะที่หลายคนสาปแช่งความทุกข์ นักปราชญ์จะศึกษา ฟัง และเปลี่ยนมันให้เป็นพลัง ในทุกปีที่ฉันได้สัมภาษณ์ผู้ทรงอำนาจและมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ฉันสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขาทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ก่อนที่จะพิชิตชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ความยากลำบากทางการเงิน หรือการถูกปฏิเสธ แต่ฉันกำลังพูดถึงความเจ็บปวดภายใน ความเงียบที่ทดสอบรากฐานแห่งศรัทธาและลักษณะของชายคนหนึ่ง แอนดรูว์ คาร์เนกีสูญเสียเกือบทุกอย่างก่อนที่จะกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก เอบราฮัม ลินคอล์นอยู่ที่ขอบของการล่มสลายทางอารมณ์ ก่อนที่จะนำทางประเทศชาติ ผู้ชายเหล่านี้เข้าใจสิ่งที่คนไม่กี่คนตระหนัก ความเจ็บปวดคือแหล่งกำเนิดของความยิ่งใหญ่ ตัวฉันเองก็เคยประสบกับสิ่งนี้อย่างเต็มที่ มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ทุกสิ่งที่ฉันสร้างมาดูเหมือนจะพังทลายลง ความคิดของฉันถูกปฏิเสธ ชื่อของฉันถูกเยาะเย้ย และแม้แต่คนที่ฉันไว้วางใจมากที่สุดก็ยังห่างเหิน ฉันใช้เวลากลางคืนนอนไม่หลับ โดยตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีความทุกข์มากนัก และในหุบเขาอันมืดมิดนี้เองที่ฉันเข้าใจถึงพลังที่แท้จริงของความเจ็บปวด มันไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อทำลายฉัน มันอยู่ที่นั่นเพื่อขัดเกลาฉัน ความเจ็บปวดคือใบมีดที่ตัดส่วนเกินออก แยกสิ่งที่จำเป็นออกจากสิ่งที่ไม่จำเป็น บังคับให้ชายคนหนึ่งมองเข้าไปข้างใน และค้นพบพลังที่เขาไม่รู้ว่ามีอยู่ การรักษาศรัทธาเป็นเรื่องง่ายเมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แต่ในความมืดมิดเท่านั้นที่ศรัทธาได้รับการพิสูจน์ เมื่อพื้นดินหายไป คุณจะค้นพบว่าฐานของคุณแข็งแกร่งหรือไม่ ในสถานะแห่งการยอมจำนนนี้เอง ที่ฉันเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่ฉันเรียกว่าพรที่ปลอมตัวมา ทุกความทุกข์ยากล้วนมีเมล็ดพันธุ์ของประโยชน์ที่เทียบเท่าหรือมากกว่านั้น แต่เมล็ดพันธุ์นั้นจะงอกก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจหยุดต่อต้านความเจ็บปวด และเริ่มเข้าใจมันเท่านั้น ผู้คนที่เติบโตมากที่สุด คือผู้ที่เรียนรู้ที่จะต้อนรับความเจ็บปวดด้วยสติ เพราะเมื่อคุณเผชิญหน้ากับมัน สิ่งหนึ่งจะเปลี่ยนไปภายในตัวคุณ ความเจ็บปวดจะเปลี่ยนเป็นความชัดเจน ความทุกข์จะเปลี่ยนเป็นสมาธิ และสิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นโศกนาฏกรรม กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยน ฉันมักจะพูดว่าพรที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของฉันมาในรูปแบบของการสูญเสีย เมื่อฉันสูญเสียทุกสิ่งที่ฉันคิดว่าจำเป็น ฉันค้นพบสิ่งที่สำคัญจริงๆ เมื่อฉันถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ฉันเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของตัวเอง เมื่อฉันล้มเหลว ฉันพบจุดประสงค์ของฉัน และเมื่อฉันทนทุกข์ทรมาน ฉันเรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่มีอะไรสอนได้มากเท่ากับความทุกข์ที่คุณเผชิญด้วยความศรัทธา วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยืนยันสิ่งที่ฉันพูดมานานแล้ว ผู้คนที่ผ่านความท้าทายและเรียนรู้ที่จะให้ความหมายกับมัน พัฒนาความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น มีชีวิตยืนยาวขึ้น และพึงพอใจมากขึ้น การวิจัยเกี่ยวกับความยืดหยุ่นของสมอง แสดงให้เห็นว่าสมองของมนุษย์สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้หลังจากการบาดเจ็บ ตราบใดที่บุคคลนั้นเลือกที่จะดึงความหมายจากความเจ็บปวด นั่นคือความเจ็บปวดสามารถเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการวิวัฒนาการได้ ถ้าคุณอนุญาต คนส่วนใหญ่พยายามหายหนีจากความเจ็บปวด แต่ทุกสิ่งที่ถูกระงับจะเติบโตในความมืด ความเจ็บปวดที่ไม่รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นความกลัว ความเจ็บปวดที่ไม่เข้าใจจะเปลี่ยนเป็นความโกรธ และความเจ็บปวดที่ไม่ยอมรับจะเปลี่ยนเป็นความผิด แต่ความเจ็บปวดที่ได้รับการต้อนรับด้วยความกล้าหาญจะเปลี่ยนเป็นพลัง กุญแจสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะฟังมัน โดยไม่ระบุตัวตนกับมัน สังเกตโดยไม่ตัดสิน เข้าใจโดยไม่ยอมจำนน มันมาเพื่อแสดงบางสิ่ง และเมื่อบทเรียนถูกเรียนรู้ มันก็จะจากไป เหลือไว้เพียงสติปัญญา ฉันจำได้อย่างชัดเจนในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้ ฉันเพิ่งได้รับจดหมายปฏิเสธการตีพิมพ์ต้นฉบับอีกฉบับ ฉันรู้สึกจุกอยู่ที่คอ ความรู้สึกผสมปนเปกัน ระหว่างความหงุดหงิดและความอับอาย ฉันเดินไปที่หน้าต่างและยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ มองไปยังขอบฟ้า ในขณะนั้นเองที่บางสิ่งเปลี่ยนไป ฉันตระหนักว่าความเจ็บปวดที่ฉันรู้สึกนั้นเป็นภาพสะท้อนของการต่อต้านของฉันเองในการยอมรับเวลาของสิ่งต่างๆ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะทำต่อไป มันมาจากการตัดสินใจครั้งนี้เองที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความทุกข์ทรมานสูงสุด ที่ทำให้เกิดหนังสือที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉัน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้านทั่วโลก ความเจ็บปวดทำให้ฉันหยุด แต่ความศรัทธาทำให้ฉันเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นใหม่คือจุดที่ฉันพบพลังที่แท้จริงของฉัน คุณเคยสังเกตไหมว่าช่วงเวลาแห่งการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะมาหลังจากความสูญเสียหรือความล้มเหลว เป็นเหมือนว่าจักรวาลต้องการทำลายสิ่งที่ผิดพลาด เพื่อเปิดเผยสิ่งที่ถูกต้อง และถ้าคุณสังเกตให้ดี คุณจะสังเกตเห็นว่าไม่มีประสบการณ์ที่เจ็บปวดใดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีจุดประสงค์ บางทีความเจ็บปวดของคุณอาจแค่สอนให้คุณปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้ผลอีกต่อไป บางทีมันอาจแค่ผลักดันคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง หรือบางทีมันอาจแค่เตือนคุณว่ามีบางสิ่งภายในตัวคุณที่แข็งแกร่งกว่าทุกสิ่งที่พยายามจะทำให้คุณล้มลง ฉันมักจะพูดว่าความเจ็บปวดเป็นประตู คุณเข้าไปในนั้นในฐานะคนธรรมดา และออกมาจากนั้นในฐานะที่เปลี่ยนแปลงไป แต่การข้ามผ่านมัน คุณต้องทำในสิ่งที่คนไม่กี่คนทำ รู้สึกอย่างมีสติ ไม่หลบหนี ไม่ทำให้ชา ไม่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังสิ่งรบกวน ปล่อยให้ตัวเองรู้สึก ร้องไห้ถ้าจำเป็น แต่รู้สึกด้วยจุดประสงค์ ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวัง เพราะความเจ็บปวดที่รู้สึกด้วยจุดประสงค์ จะเปลี่ยนเป็นพลัง และพลังที่เกิดจากความเจ็บปวด คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่ พระเยซูตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการครอบงำทางจิตวิญญาณที่เคยมีอยู่ ก็ยังรู้สึกเจ็บปวดเช่นกัน ในสวนเกตเสมนี เขาเหงื่อออกเป็นเลือด ร้องคร่ำครวญขอให้ถ้วยผ่านไป แต่ในตอนท้ายเขายอมจำนน โดยกล่าวว่าขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ และจากการยอมจำนนนี้เองที่ความรอดถือกำเนิดขึ้น ความเจ็บปวดเมื่อได้รับการต้อนรับด้วยความศรัทธาจะหยุดเป็นการลงโทษและกลายเป็นเส้นทาง ดังนั้นเมื่อชีวิตทำร้ายคุณ อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ถามว่าเพื่ออะไร ความแตกต่างระหว่างผู้ที่แตกสลายและผู้ที่เติบโตอยู่ที่คำถามนี้ ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์ทรมานที่ยืดเยื้อเป็นทางเลือก และผู้ที่เลือกที่จะเรียนรู้จากมัน จะค้นพบความสงบสุขที่โลกไม่สามารถพรากไปได้ วันนี้ฉันเข้าใจว่าทุกครั้งที่ชีวิตบีบฉัน มันก็แค่เตรียมฉันให้พร้อม ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดมาเยี่ยมเยียนฉัน มันก็แค่ขัดเกลาบางสิ่งภายในตัวฉัน และถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถรับประกันกับคุณได้ นั่นคือสิ่งนี้ ความเจ็บปวดไม่เคยมาเพื่อทำลาย มาเพื่อเปิดเผย เปิดเผยความแข็งแกร่งศรัทธา และอัตลักษณ์ที่แท้จริงของคุณ และเมื่อคุณค้นพบว่าคุณเป็นใครจริง ๆ ความเจ็บปวดในอนาคตก็ไม่มีอำนาจที่จะครอบงำคุณได้อีกต่อไป แอนดรูว์ คาร์เนกีไม่ได้แค่ทดสอบความคิดของฉัน เมื่อเขาถามฉันเกี่ยวกับจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ของฉัน เขากำลังแสดงให้ฉันเห็นถึงสิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากผู้ที่หล่อหลอมโลก จิตใจที่ไม่มีจุดประสงค์ เสี่ยงต่อการเสียสมาธิ ความปรารถนาที่ผ่านพ้นไป และความคิดเห็นของผู้อื่น มันปล่อยให้ตัวเองถูกนำทางโดยสถานการณ์ภายนอก โดยหวังว่าโชคชะตาหรือคนอื่นจะตัดสินใจเส้นทางของมัน และนั่นคือสิ่งที่ชนชั้นนำใช้ประโยชน์ จิตใจที่ไม่มีทิศทาง ง่ายต่อการควบคุม ง่ายต่อการคุมขัง ง่ายต่อการรักษาไว้ในความเป็นทาส แต่เมื่อคุณกำหนดจุดประสงค์ บางสิ่งจะเปลี่ยนไป มันจะกลายเป็นสัญญาณนำทางภายในที่ส่องสว่างทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำและทุกความคิด แม้ในวันที่มืดมนที่สุด เมื่อดู
เหมือนว่าทุกอย่างจะต่อต้านคุณ จุดประสงค์จะทำให้คุณมั่นคง มันเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นบทเรียน ทุกความผิดพลาดให้เป็นโอกาส และทุกการวิพากษ์วิจารณ์ให้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเติบโต โทมัส เอดิสันไม่ได้ล้มเหลวเป็นพันครั้ง เขาเดินหน้าเป็นพันครั้ง เพราะทุกความพยายามมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือการตระหนักถึงวิสัยทัศน์ของเขา เฮนรี่ ฟอร์ดไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองถูกข่มเหงโดยการล้มละลายในครั้งแรก เพราะจุดประสงค์ของเขาแข็งแกร่งกว่าความพ่ายแพ้ใด ๆ จุดประสงค์ที่กำหนดไว้ยังทำหน้าที่เป็นตัวกรองที่ทรงพลัง มันช่วยให้คุณพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่เอื้อต่อการเติบโตของคุณ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าของคุณ โดยไม่มีความผิดหรือเสียใจ มันให้ความชัดเจนแก่คุณในการเลือกเพื่อน คู่ครอง โครงการ และแม้แต่นิสัยที่สอดคล้องกับคนที่คุณต้องการเป็น หากไม่มีมัน จิตใจจะกระจัดกระจาย พลังงานจะกระจายไป และศักยภาพจะยังคงอยู่ หากมีมัน คุณจะตั้งใจ รอบคอบ และอยู่ยงคงกระพัน และนี่คือจุดที่ลึกซึ้งที่สุดที่คาเนกี้เปิดเผยกับฉัน มันไม่เพียงพอที่จะมีจุดประสงค์ แต่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันทุกวัน เหมือนกับว่าทุกการกระทำคือเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกสำหรับอนาคตที่คุณต้องการ การทำซ้ำเป้าหมายของคุณทุกวันไม่ใช่แค่ระเบียบวินัย มันคือการฝึกฝนจิตใจส่วนลึก การตั้งโปรแกรมอย่างเงียบๆที่เปลี่ยนความคิดให้เป็นความเป็นจริงที่จับต้องได้ ยิ่งคุณปลูกฝังวิสัยทัศน์นี้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเริ่มกำหนดทางเลือกที่ไม่ได้สติ สมาธิ และความภาคเพียรของคุณมากขึ้นเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง จุดประสงค์ที่กำหนดไว้ของคุณ จะกลายเป็นพลังที่มองไม่เห็นที่ขับเคลื่อนชีวิตของคุณทั้งหมด เหมือนกับลมที่มองไม่เห็นที่ขับเคลื่อนเรือที่มีจุดหมายปลายทางที่มั่นคง และนี่คือที่ที่เสรีภาพที่แท้จริงปรากฏขึ้น ไม่ใช่เรื่องของเงินทอง สถานะ หรือการยอมรับ มันเป็นเรื่องของการไม่พึ่งพาการอนุมัติของใคร ไม่ถูกความคิดเห็นของผู้อื่นสั่นคลอน เดินไปในโลกด้วยก้าวที่นำทาง โดยสัญญาณนำทางภายในที่ไม่มีใครดับได้ เสรีภาพภายในนี้คือขุมทรัพย์ที่ชนชั้นนำที่ทรงพลังที่สุดเก็บรักษาไว้เสมอ ผู้ที่เป็นเจ้าของมันไม่สามารถซื้อ มีอิทธิพล หรือหยุดยั้งได้ ผู้ที่เป็นเจ้าของมันเป็นเจ้าของตนเองอย่างแท้จริง สามารถสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรม และสร้างผลกระทบต่อโลกในรูปแบบที่คนอื่นๆ ไม่แม้แต่จะจินตนาการได้ ดังนั้น ถ้าคุณยังไม่พบจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ของตนเอง ให้เริ่มต้นตอนนี้ ถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้ฉันลุกจากเตียงทุกวันด้วยพลังงาน แม้ว่าจะเผชิญกับความทุกข์ยากตาม จากนั้นให้ทำตามวิสัยทัศน์นั้น จดบันทึก มองเห็นภาพ พูดออกมาดังๆ เปลี่ยนมันให้เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นนิสัยที่รูปธรรม เป็นวินัยเหล็ก เพราะความชัดเจน ความมุ่งมั่น และการกระทำทุกวันนี้เอง ที่เปลี่ยนจิตใจธรรมดาให้กลายเป็นจิตใจที่อิสระ ทรงพลัง และควบคุมไม่ได้อย่างแท้จริง เมื่อจิตใจของคุณถูกนำทางโดยจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ คุณไม่ได้มีอยู่ คุณสร้างสรรค์ คุณไม่ได้ตอบสนอง คุณนำ คุณไม่ได้อยู่รอด คุณเจริญรุ่งเรือง และนี่คือวิธีที่ความลับที่เก็บรักษาไว้มากที่สุดของชนชั้นนำถูกเปิดเผย ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ แต่อยู่ในการครอบงำจิตใจของคุณ และความชัดเจนของจุดประสงค์ของคุณ ผู้ที่เป็นเจ้าของสิ่งนี้เป็นเจ้าของทุกสิ่ง และตอนนี้ถ้าคุณรับข้อความนี้อย่างจริงจัง คุณได้ตระหนักแล้วว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่โชค เงิน หรือความสัมพันธ์ แต่มันคือการครอบงำจิตใจของคุณเอง และความชัดเจนของจุดประสงค์ของคุณ นี่คือความลับที่แยกผู้ที่อยู่รอดเท่านั้น ออกจากผู้ที่สร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรม และมีอิทธิพลต่อโลกรอบตัวเขา แต่ไม่ได้จบลงแค่นี้ วิดีโอถัดไปอยู่ตรงหน้าคุณ พร้อมที่จะพาคุณไปอีกขั้นในการวิวัฒนาการแห่งสติปัญญาของคุณ ทุกข้อมูลเชิงลึกที่คุณซึมซับ ทุกการกระทำที่คุณทำด้วยความตั้งใจ จะนำคุณเข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ทรงพลัง และสมบูรณ์ยิ่งขึ้นของตัวเอง เมื่อคุณดู คุณจะค้นพบเครื่องมือและความจริง ที่จะทำให้จิตใจของคุณขยายออกไป และชีวิตของคุณก้าวหน้าไปในแบบที่คุณยังจินตนาการไม่ออก ขอบคุณจากใจที่อยู่กับฉันมาจนถึงตอนนี้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะในวิดีโอถัดไป คุณจะก้าวไปอีกก้าวที่สำคัญสู่การเติบโตของคุณ และฉันจะอยู่ที่นั่น รอแบ่งปันทุกการเรียนรู้ คุณกำลังจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และเป็นอิสระมากขึ้นของตัวเอง อย่าพลาด เจอกันที่นั่น